ที่เราคุยกันวันนั้นอะเราวันนี้ยื่นใบลาออกแล้วนะ
โอเคตามนั้นแหละเดี๋ยวจัดการเองดูแลลูกไปวิธีแก้จริงๆมันมีหลายวิธีมันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าวิธีการวิธีการเดียวจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่าง บางครั้งมันก็มีทั้งคุยเลยหรือบางครั้งก็คือ ปล่อยไว้ก่อน เรื่องปกติของครอบครัวเนาะมันคงเป็นไปไม่ได้ที่อยู่ด้วยกันแล้วมันจะไม่ ทะเลาะกัน
การที่คุณพ่อและคุณแม่ตัดสินใจลาออกจากงานถือว่ามีความเสี่ยงที่สูงเลยครับแต่เวลาที่ได้กลับมาเวลาที่ได้ใช้ร่วมกับลูกๆเป็นผลตอบแทนที่ล้ำค่าเอามากๆเลยละครับ
เธอทำอะไรอยู่อ่ะ
เล่นไปเรื่อยเปื่อย
โอ้ที่เราคุยกันวันนั้นอะเราวันนี้ยื่นใบลาออกแล้วนะ
โอเคตามนั้นแหละเดี๋ยวจัดการเองดูแลลูกไป
ได้เราดูแลลูกเธอก็ลุยธุรกิจเลยนะ
จัดให้
โอเคจัดไปสู้
ผมณัฐชัยธนโชติวัฒนพงศ์นะครับปัจจุบันก็เป็น ซี อี โอ อยู่ที่ Little Red Oven พิซซ่าเตาถ่าน ครับ
ๆส่วนธราธารโคสิตานนท์นะคะปัจจุบันก็คือทำร้านพิซซ่าอยู่ที่บ้านค่ะ
ส่วนนี้น้องปุ้นนะครับปุณยิสาโกสิตานนท์แล้วก็ วันนี้แปดขวบแล้วอยู่ปสองที่โรงเรียนอมาตยกุลนะครับ
แล้วส่วนนี้คนเล็ก
ส่วน นี่คนเล็กคนเล็กสองขวบยังไม่ได้เข้าเรียน ครับ
ชื่อปันค่ะ
ชื่อปัน
อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้คุณพ่อกับคุณแม่ตัดสินใจจะลาออกจากงานแล้วคิดว่าอะไรเป็นผลดีต่อครอบครัวครับ
ของพี่กับพี่รีเนี่ยน่าจะคนละเหตุผลกัน นะครับเหตุผลที่พี่ที่พี่มาเริ่มธุรกิจของตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องของ เอ่อโอกาสทางธุรกิจเรามองเห็นว่ามันมีโอกาสที่จะเติบโตไปได้เราก็เลยเลือกที่จะมา เดินทางสายธุรกิจ ของเราเองตรงนี้นะครับส่วนของ เอ่อพี่ลีเนี่ยเหตุผลก็คือว่าพอดีเพิ่งมีเจ้าตัวเล็กเจ้าปันนะครับตอนที่พี่ลีเขาออกเนี่ยก็คือออกมาเพื่อที่จะ ดูแลเจ้าปันอย่างต้องใช้เวลาในการที่จะต้อง โฟกัสกับลูกๆค่อนข้าง มากกว่าปกตินิดหนึ่งก็เลยปรึกษากันคุยกันว่าแบบโอเคก็ให้ออกมา ดูแลลูกดีกว่า
อยากจะทราบว่าในครอบครัวชอบทำกิจกรรมอะไรกันครับเห็นดูสนิทสนมกันดี
เกือบทุกอย่างนะครับทั้งตอนที่ทำอาหารหรือทำพิซซ่าขายเล่นๆในหมู่บ้านไปส่งอะไรเงี้ยก็จะทำด้วยกันตลอด หรือแม้กระทั่งเวลาที่พี่ไปทำงานต่างจังหวัดไป set up สาขาที่ต่างจังหวัดเงี้ยก็คือแบบขับรถไปเลยหรือบินไปเลยด้วยกันอะไรประมาณนี้ครับ
ถ้าคนในครอบครัวเนี่ยมีความคิดที่ไม่ตรงกันคุณพ่อพอจะมีวิธีการแก้ไขยังไงบ้างครับ
วิธีแก้จริงๆมันมีหลายวิธีมันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าวิธีการวิธีการเดียวจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่าง บางครั้งมันก็มีทั้งคุยเลย หรือบางครั้งก็คือ ปล่อยไว้ก่อน เรื่องปกติของครอบครัวเนาะมันคงเป็นไปไม่ได้ที่อยู่ด้วยกัน แล้วมันจะไม่ ทะเลาะกัน
งั้นสำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะให้ทางคุณพ่อและคุณแม่ได้ทายใจกันนะครับคำถามเนี่ยจะเป็นจากตัวน้องปุ้นแล้วก็น้องปานเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมีแผ่นป้ายให้คุณพ่อกับคุณแม่ลองตอบกันนะครับ เรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยดีกว่านะครับ โตขึ้นน้องปุณอยากจะเป็นอะไร ระหว่างข้อหนึ่งคุณหมอ หรือว่าข้อสองยูทูบเบอร์ครับ
ข้อหนึ่งคุณหมอครับ
แล้วฝั่งคุณแม่ล่ะครับ
ข้อหนึ่งค่ะคุณปุณอยากเป็นคุณหมอค่ะ
คุณแม่ก็ตอบเป็นคุณหมอ น้องน้องปุณล่ะครับ โตขึ้นอยากจะเป็นอะไรเหรอครับ
คุณหมอค่ะ
อ่า เก่งมากเลยทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ตอบถูกนะครับผม งั้นเรามาต่อกันที่ข้อสองดีกว่าครับ น้องปันชอบเล่นของเล่นชิ้นไหนมากที่สุด ระหว่างข้อหนึ่งลูกบอล หรือว่าข้อสองรถของเล่นครับ
ข้อสองรถของเล่นครับ
คุณพ่อตอบเป็นรถของเล่นนะครับ แล้วฝั่งคุณแม่ล่ะครับ
ข้อสองค่ะรถคันเร่งค่ะ
อ่า ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ตอบเป็นรถของเล่นนะครับ น้องปุณครับ น้องปันชอบเล่นของเล่นชิ้นไหนมากที่สุดครับครับ
รถค่ะ
อ่ารถของเล่น นั้นแสดงว่าคุณพ่อกับคุณแม่ก็ตอบถูกอีกเช่นกันนะครับผม เก่งมากๆเลย งั้นเรามาต่อกันที่คำถามสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับ น้องปุณชอบกินพิซซ่าหน้าอะไรมากที่สุดครับ ระหว่างข้อหนึ่งฮาวายเอียน หรือว่าข้อสองเปปเปอโรนี่ครับ
ข้อสองเปปเปอโรนี่ครับ
คุณพ่อตอบว่าเปปเปอโรนี่นะครับ แล้วฝั่งคุณแม่ล่ะครับ
ข้อสองค่ะเปปเปอโรนี่ค่ะ
อ่า คุณพ่อและคุณแม่ตอบเป็นหน้าเปปเปอโรนี่นะครับ น้องปุณชอบกินพิซซ่าหน้าอะไรมากที่สุดครับ
เปปเปอโรนี่ค่ะ
อ่า นั้นแสดงว่าทั้งคุณพ่อและคุณแม่ตอบถูกทั้งหมดทั้งสามคำถามเลยนะครับผม ถือว่ารู้ใจคุณลูกเป็นอย่างดีเลยนะครับ หลังจากที่เราเล่นเกมทายใจกันเสร็จแล้ว น้องปุณอยากจะทำกิจกรรมไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ทำพิซซ่าค่ะ
อ่า น้องปุณอยากทำพิซซ่า แล้วผู้ชมทางบ้านตอนนี้คงอยากจะเห็นฝีมือการทำพิซซ่าของบ้านโคสิตานนท์กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ งั้นเราไปรับชมกันได้เลยครับผม
ที่พี่มาเริ่มธุรกิจของตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องของโอกาสทางธุรกิจ เรามองเห็นว่ามันมีโอกาสที่จะเติบโตไปได้ เราก็เลยเลือกที่จะมาเดินทางสายธุรกิจของเราเองตรงนี้นะครับ ส่วนของพี่ลีเนี่ยเหตุผลก็คือว่าพอดีเพิ่งมีเจ้าตัวเล็กเจ้าปันนะครับ ตอนที่พี่ลีเขาออกเนี่ยก็คือออกมาเพื่อที่จะดูแลเจ้าปันอย่าง ต้องใช้เวลาในการที่จะต้อง โฟกัสกับลูกๆค่อนข้างมากกว่าปกตินิดนึงก็เลยปรึกษากันคุยกันว่าแบบโอเคก็ให้ออกมา ดูแลลูกดีกว่า เกือบทุกอย่างนะครับอย่างตอนที่ทำอาหารหรือทำพิซซ่าขายเล่นๆในหมู่บ้านไปส่งอะไรเงี้ยก็จะทำด้วยกันตลอด หรือแม้กระทั่งเวลาที่พี่ไปทำงานต่างจังหวัดไป set up สาขาที่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็คือแบบขับรถไปเลยหรือบินไปเลยด้วยกันอะไรประมาณนี้ครับ วิธีแก้จริงๆมันมีหลายวิธีมันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าวิธีการวิธีการเดียวจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่าง บางครั้งมันก็มีทั้งคุยเลยหรือบางครั้งก็คือ ปล่อยไว้ก่อน เรื่องปกติของครอบครัวเนาะมันคงเป็นไปไม่ได้ที่อยู่ด้วยกันแล้วมันจะไม่ ทะเลาะกัน
ธุรกิจของครอบครัวก็อาจกลายเป็นกิจกรรมหนึ่งที่สมาชิกในครอบครัวสามารถทำร่วมกัน การทำพิซซ่านอกจากจะเป็นกิจกรรมที่ครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกันหน้าเตาแล้ว ยังเป็นการฝึกทักษะให้กับลูกๆที่อยู่ในวัยกำลังเจริญเติบโต ให้พวกเขาได้ฝึกการใช้กำลังกล้ามเนื้อมือและการใช้ความคิดสร้างสรรค์ ลูกๆ สามารถมีส่วนร่วมได้ตั้งแต่การนวดแป้ง การทาซอส การโรยชีส และการตกแต่งหน้า
ทุกคนเตรียมติดสติกเกอร์นะคะ
นอกจากจะเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวแล้ว ลูกๆ ยังได้เรียนรู้ในธุรกิจครอบครัว และได้ช่วยเหลือครอบครัว ถึงแม้จะเป็นเพียงส่วนเล็กน้อยก็ตาม หวังว่าคุณผู้ชมทางบ้านจะได้รับทั้งข้อคิดดีๆ แล้วก็ความน่ารักจากครอบครัวโฆสิตานนท์กันทุกคนนะครับ ฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม ได้ทั้งใน Facebook และ YouTube ของโครงการไถ่ชีวิตพ่อแม่คืนครอบครัว และหากท่านไหนอยากแสดงความคิดเห็น ก็สามารถกดได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับผม อย่าลืมติดตามตอนหน้าของรายการไถ่ชีวิตพ่อแม่คืนครอบครัวกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ